ถ้าชอบช่องเขาอย่ากดข้ามโฆษณาเขานะ เขาจะได้มีตังค์ไปซื้อมังงะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังต่อเด้อ รักนะจุ๊บจุ๊บผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 154
ว้ายปล่อยฉันนะ ห้องนอนคฤหาสน์ของสิงเพ่ยสือ สิงเพ่ยสือ นายบ้าไปแล้วหรือไงอ่ะนายจับตัวฉันมาแบบนี้ถ้ามีใครเห็นเข้า ชื่อเสียงของฉันจะป่นปี้หมดนะยะ นายทำไมไม่พูดล่ะ เขาดื่มวิสกี้ไปเยอะขนาดเนี้ย ทั้งห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นเหล้าของบนตัวเขา สิงไพ่สือ นายดื่มมากไปแล้วนะ ฉันจะไปเรียกคนรับใช้มา ท่าทางแบบนี้ของสิงไพ่สือ น่ากลัวชะมัดญาติ ชิงโจ จำไว้ว่าเธอเป็นของผม ผมไม่ยอมให้คนอื่นแตะต้องตัวเธออะไม่ยอมให้ใครแตะต้องตัวเธอเด็ดขาด แม้แต่เต้นรำก็ไม่ได้ ฉันขอตรวจดูหน่อย คืนนี้พวกเขาแตะต้องตัวเธอ มือ ไม่ ไหล่ หรือที่เอว หรือลงไปอีกหน่อย ฉันรอไม่ไหวแล้ว ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้ฉันเริ่มเข้าใกล้ก่อน ยิ่งต้องรอนานขนาดนี้ เธอทั้งพิเศษกว่าใคร และไม่เหมือนใคร กู้ชิงโจ คราวนี้สิ่งให้สื่อจริงจัง เขาถูกความหึงหวงและฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้พิษเข้าให้แล้ว คืนนี้ ฉันอยากให้เธอมาเป็นผู้หญิงของผม ชิงโจ พูดตอบรับผมสิ ฉันหนีไม่รอดแล้วสินะ ถ้านายต้องการ ก็ทำซะเถอะ จำเป็นต้องอวดอ้างด้วยเหรอ ให้ฉันตายก็จะไม่มีวันยอม นายเป็นถึงจอมพลผู้สง่างาม ฉันเป็นแค่เนื้อปลาที่อยู่บนเขียงให้นายโขกสับเท่านั้นล่ะ ชิงโจ อย่างฉันเป็นได้แค่ของเล่นของเขาเท่านั้นสินะ แล้วฉันจะใช้ความพยายามทั้งหมดของฉันวางแผนแก้แค้นเขา ก็พังลง เจ็บ ไม่ ฉันก็สิงไพ่สือต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ระหว่างฉันกับเขาคงมีจุดจบแบบนั้นแล้วนะ อย่าเก่งสิ แค่เอาตัวเธอมอบให้ฉันสิ ฉันไม่มีทางต่อต้านเขาได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จนถึงตอนนี้ ฉันก็ยังอยู่ในกำมือของเขา ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ฉันไม่มีทางหลุดจากชะตากรรมที่ถูกเขาใช้เป็นของเล่นแบบนี้ ฉันกับเขา ตั้งแต่แรกพบกันก็โชคร้ายอยู่แล้ว ผู้แต่งเลขเข้ามาทุกท่าน ลองเดากันหน่อยสิ คราวหน้านายพลจะลงมือสำเร็จหรือยัง A คืนนี้นายพลลงมืออย่างดุดันต้องสำเร็จแน่ B ยากจะต่อกรกับชิงโจ ฉันว่าท่านนายพลต้องพลาดอีกตามเคยนั่นแหละ C หวังว่าคู่นี้จะสมหวังเร็วๆนะคะ <laughs> สิไพ่สือในรีบออกห่างจากฉันเดี๋ยวนี้นะ ตัวนายมันหนักมากเลยอิตาบะผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 155 ไม่มีแรงต้านได้เลย เจ็บนะนายกัดหูฉันทำไมอ่ะ นี่เป็นการลงโทษเธอไง ถึงฉันจะขนาดแค่ไหน พออยู่ตรงหน้าสิงไพ่สือ เมื่อไหร่ก็ต้องพ่ายให้เขาทุกที ฉันไม่อนุญาตให้เธอเต้นรำกับใคร ถึงจะเป็นพี่ชายของเธอก็ไม่ได้ ไม่มีครั้งไหนเลย ที่การปลอบประโลมแบบนี้ จะทำให้ความรู้สึกเจ็บปวดทั้งหมด ปีศาจน้อยของฉัน ซื่อสัตย์กับตัวเองหน่อยสิ เด็กดีอย่ากั้นเอาไว้ร้องมันออกมา ร่างกายมันรู้สึกแปลกๆ มันแตกต่างกัน จูบของสิงไพ่สือ มันเต็มไปด้วยความดุดัน ไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นต่อไป ต้องถูกเขา ชิงโจ เธอทำบ้าอะไรนะไม่มีทักษะอะไรแล้วกัดปากตัวเองทำไม ใช่ ฉันเป็นคนที่มีทักษะ ท่านนายพล ช่างมีทักษะเหลือเกินนะ ออกแรงนิดหน่อยก็สามารถทำลายชีวิตฉันได้แล้ว <sighs> ยีนี่ดื้อชะมัด วันนี้ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าอีกแล้วสินะ สวมเอาไว้ซะ เดี๋ยวผมจะให้คนโทรไปที่บ้านเธอบอกว่าเธอช่วยดูแลคุณหญิงที่นี่ วางใจเถอะ ฉันไม่ให้คนอื่นรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราแน่นอน เธอคงไม่ได้คิดว่าผมเป็นปีศาจร้ายหรอกนะ เรื่องที่เธอทำร้ายตัวเองคราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีก รู้แล้วใช่ไหม ชิงโจ ถึงตอนนี้เธอยังไม่รู้อีกเหรอว่าผมคิดกับเธอยังไง ผมควรทำยังไง ถึงจะได้หัวใจของเธอกันนะไอเด็กโง่ ผมรับปากไว้แล้วว่าจะไม่ แล้วก็จะไม่มีบทเรียบ ยายเด็กโง่ ผมรับปากเธอไว้แล้ว แล้วก็จะไม่มีทางคืนคำแน่ นายพูดสดิบดี แต่ก็ไม่เคยทำได้เลยนี่ เชื่อผมสิ ผมไม่โกหกเธอหรอก ไม่ช่วย หมดหวัง ฉันบอกไม่ถูกเลยว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับสมองฉัน น้ำตาก็ไหลไม่หยุด ได้แต่ปล่อยความรู้สึกออกมาทีละนิด นี่เธอน่ะ ตอนแรกที่ฉันจ่อปืนใส่เธอบังคับให้เธอถอดเสื้อผ้า เธอยังไม่เห็นร้องไห้เลยนะ ทำไมตอนนี้ถึงร้องไห้ล่ะ ฉันก็ไม่รู้ หัวฉันปั่นไปหมดแล้วนะ อยากร้องก็ร้องไปเถอะ เธอสงบสติอารมณ์ได้เมื่อไหร่ ฉันจะหาเสื้อผ้าให้เธอใส่ เหมือนว่าคราวนี้ทำให้เธอกลัว แย่เลย สิงไพ่สือนะสิงไพ่สือ นายรับปากกับเธอไว้แล้วว่าจะไม่บีบบังคับเธอทำในสิ่งที่เธอไม่ชอบ ทำไมนายถึงควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยคำพูดแต่งฮิฮิคำตอบของสัปดาห์ที่แล้วก็คือ B ทุกคนตอบถูกกันหรือเปล่าเอ่ย นายพลสือใครก็ได้ เอาไอ้ผู้แต่งที่ชอบทำให้ผมล้มเหลวไว้เป็นท่า อยู่เรื่อยๆเนี่ยไปเก็บสักทีเถอะ เฮ้ยไอเด็กคนนี้ดื้อชะมัด วันนี้ผมก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าอีกแล้วสินะ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่156เอานี่ เอาชานี่ไปบ้วนปากก่อน เธอกัดปากจนบวมหมดแล้ว เมื่อกี้นี้ฉันโทรไปที่บ้านเธอ ทางบ้านเธอเขาบอกว่า ที่แท้เธอมาอยู่กับคุณหญิงนี่เอง ก็ไม่ต้องรีบกลับไปแล้วก็ได้นะ <sighs> พวกเขาคงไม่รู้ทันหรอกนะว่าฉันหายตัวไป พวกเขาแทบจะทนรอขายฉันให้กับตระกูลสื่อไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ไม่มีใครสนใจดีฉันอย่างจริงใจอยู่แล้วนี่นะ พวกเขาสนแค่เงินทองของตัวเอง ไม่ได้สนหรอกว่าฉันจะไปอยู่ในมือของใคร สำหรับพวกเขาแล้ว ฉันเป็นแค่สินค้าขายดีก็เท่านั้น ชิงโจในสายตาฉันน่ะ เธอก็คือเธอไม่มีใครที่ทดแทนเธอได้ ฉันรู้ว่า ฉันใช้วิธีการที่แข็งกระด้างกับเธอทำให้เธอเจ็บ แต่ว่าฉันจริงใจที่จะใช้ชีวิตกับเธอนะ เธอฉลาดขนาดนี้ทำไมถึงไม่รู้ว่าฉันคิดยังไงกับเธอ ฉันไม่รู้ ตัวฉันเองก็วุ่นวายอยู่แล้ว นายอย่าบังคับฉันเลยนะ ฉันก็แยกไม่ออกว่าแท้จริง ฉันรู้สึกยังไงกับนาย จะให้ฉันแยกออกได้ไงว่านายจริงใจหรือแค่หลอกล้อฉันเล่นน่ะ <sighs> ทำให้เธอลำบากใจแล้วสินะ ไปบ้วนปากอีกทีแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ ฉันมีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้เธอ ถือว่าเป็นคำขอโทษแล้วกัน เอ๊ะ นายนี่จะเล่นอะไรอีกเนี่ย รีบไปสิ ฉันรอเธออยู่ด้านนอกเนี่ยแหละ ฮ่าฉันควรทำยังไง ถึงจะหลุดพ้นจากเขาได้นะ ถ้าเรื่องของเขากับฉันถูกเปิดโปงแล้วก็ ฉันจะขาดที่คุ้มกันอย่างตระกูลสืออย่างแน่นอน ท้ายที่สุด ฉันก็จะเป็นได้แค่ของเล่นของสิงไพ่สือ ฉันรับไม่ได้ ชิงโจ เสร็จแล้วรีบออกมาหน่อยสิ ฉันกำลังจะออกไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วนี่มัน เครื่องเล่นดนตรี เป็นเครื่องเล่นดนตรีของฝั่งตะวันตกน่ะ ฉันว่าเธอต้องชอบมัน เอาไว้ในห้องจนฝุ่นเกาะ แต่มันยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ปกติเห็นนายชอบยิงปืน กับเครื่องแบบทหารแล้วก็ซิก้านี่ แล้วมีเจ้านี่อีกเหรอ นี่มันยังน้อยไป เธออย่ามองข้ามมาอย่างผิวเผินนะ นี่มันเสียงดนตรีแจ๊สนี่ เพราะจัง กับผมนายสิงห์ไพ่สือ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงจะยินยอมเต้นรำกับผมสักเพลงไหมครับ ชิงโจส่งมือให้ฉันได้ไหม
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่157ไม่ล่ะ ฉันไม่มีทางเต้นรำกับคนเร็วๆอย่างนายหรอก ฉันจะกลับบ้าน
อย่าไปเลยนะ ครึ่งปีที่ผ่านมาฉันยอมรับว่าฉันไม่ดีกับเธอเอาไว้มาก นับแต่นี้ต่อไป เรามาเริ่มต้นรู้จักกันใหม่ได้หรือเปล่า
อย่ามาวุ่นวายกับฉันนะ
นายจะฉีกเสื้อผ้าฉันอีกหรือไง วางใจได้ ครั้งนี้ ฉันแค่อยากเต้นรำกับเธอจริงๆ เรารู้จักกันมาครึ่งปีแล้ว ฉันยังไม่มีโอกาสได้เต้นรำกับเธอเลย คุณหนูกู้ จะให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ คืนนี้ฉันไม่ใช่นายพลหรืออะไรทั้งนั้น เธอก็ไม่ใช่คู่หมั้นของใคร เราลืมสถานะของพวกเราไปก่อนได้ไหมอะ
เพียงเพื่อบรรยากาศค่ำคืนนี้กับดนตรีแจ๊ส ให้เกียรติเต้นรำกับผมนะครับ งั้นก็ได้ เขาเต้นได้อย่างเชื่องช้าและอ่อนโยน เหมาะกับจังหวะการเต้นของฉันดีมาก นายสิงห์ไพ่สือที่อบอุ่น ละเอียดอ่อน ฉันเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ถ้าฉันกับเขาไม่ได้พบกันครั้งแรกในรถไฟนั่น ถ้าเขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้ตั้งแต่แรก ถ้าฉันพบเขาท่ามกลางดนตรีแจ๊สเหมือนตอนนี้ ระหว่างฉันกับเขาจะเป็นยังไงนะ เต้นกับผมอีกสักเพลงเถอะนะ เสียดายนะ ที่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ อย่าปฏิเสธเลยนะครับ ไม่เช่นนั้น ผมจะปล่อยเธอนอนลงไป ถึงเครื่องดนตรีนี้จะเทียบไม่ได้กับการแสดงสดของวงเบลารุส แต่มันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเองนะครับ อยากจะเต้นรำกับเธออย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงๆครับ เต้นก็ได้ นายจับนิ้วฉันอย่างนั้นทำไมอะ นิ้วเธอเล็กมาก รู้สึกเหมือนถ้าไม่ระวังจะหักได้น่ะ ใครมันจะมาหักนิ้วฉันได้กันไม่ทราบ นอกจากปีศาจที่ชอบถลกหนังคนอย่างนายน่ะ ยายโง่ ฉันพูดเมื่อไหร่ว่าฉันจะหักนิ้วเธอน่ะ ผมก็แค่อยากปกป้องเธอไม่อยากให้เธอได้รับอันตราย หัวใจของฉันไม่เคยวุ่นวายขนาดนี้มาก่อน เพราะอะไรกันนะ
แหมหวานกันขึ้นเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ จนต้องมอบเพลงลุงงี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วของพีพีบิวกินให้เลยอ่ะ คือแบบมันเหมาะกับตอนนี้มากอ่ะ ใครที่เคยฟังแล้วก็คงจะรู้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวลงต่อให้นะจ๊ะ รอดูได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ